ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับตามที่ทุกคนได้เรียกร้องกันเข้ามานะครับผมของคุณป้าใจดีนะครับผมซึ่ง วันนี้คุณป้าใจดีก็ได้ให้เรามาแล้วนะครับผมผมก็ รีบทำการลงให้เลยนะครับผมอาจจะช้านิดช้าหน่อยไม่ว่ากันเนาะเพราะว่า เพิ่งได้มาจริงๆครับผม ครับวันนี้นะครับเลขของป้าใจดีก็ได้มาครับไม่เยอะนะครับผมก็ถ้าใครชอบ ใครอะไรก็ลองเลือกซื้อ เลือกหานะครับผม ชมกันแล้วก็ นำไปเสี่ยงโชค อะไรกันได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเลขคุณป้าใจดีที่ได้มาวันนี้ก็ มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับก็ลองเลือกดูนะครับชอบตัวไหน อะไรตัวไหนนะครับสำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้แล้วก็ติดตามเลข ของใครนะครับผมก็สามารถ ติดตามได้ที่ช่อง มิตรเกาะติดข่าวนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็นำเลขของคุณป้าใจดีมาฝาก ทุกคนกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ